สวัสดีค่ะ ออกัสอริสรานินคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเราทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นางภัคพรศรีกา ผู้อำนวยการโรงเรียนฟากท่าวิทยา คณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนฟากท่าวิทยา ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ บ้านม่วงชุม อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ตามโครงการจาริกธุดงค์เผยแพร่ธรรมะเฉลิมพระเกียรติของพระสงฆ์จำนวน 700 รูป เส้นทางภูแลลาวถึงภูสอยดาว นำโดยพระจรัญอนังคโน จากสำนักปฏิบัติธรรมอุทยานดงยาง จังหวัดศรีสะเกษออกธุดงค์จากวัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ไปยังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีพัชระ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็ว ออกัสอริสรานินคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเราทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆรายงานค่ะ